เนี่ยเอาเมาส์ไว้กลางจออีกแล้วอย่างเงี้ยโอ้อะไรวะอย่างงี้มันไม่มืออาชีพเลยเอาอัดเกมอะไรเอาเมาส์ไว้กลางจอพ่อมึงเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Super Adventure Pals <laughs> ทำไมต้องรัวลิ้นก็ วันนี้จะเป็น new game ทำไมล่ะเกือบไปแล้ว ถ้ามันไม่ถามนะ น้ำตาลินกันแน่เลยฮะ <laughs> วันนี้เราจะมาลุยเมืองทะเลทรายกันนะจ๊ะ 3.1 เราเคลียร์ไปแล้ว โอ้ดาวเดียวไอ้ตายเถอะ เราจะมา อะไรเนี่ย กูก็ยังอ่านไม่ออกนะ โอ้ยตัวเล็กเกินไปนะครับอ๋อวันนี้จะมานี่แหละ เมืองทะเลทรายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีกี่ด่านนะครับ ถ้าจบก็จะจบ <laughs> ถ้าสามารถจบได้ก็จะไม่จบ ถ้าไม่สามารถก็จะไม่จบ <gasps> โอ้ Wild West Entire อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ยมันต้องมีคนคุยกับเราแน่ อ๋อสวัสดี คนแปลกหน้า อ๋อนาย มาใหม่สินะ ฉันตามหาคนที่แม่งขโมยหินของฉันไปนะสัตว์เลี้ยงนะครับ Try to talk to miner miner นี่คือ เหมืองหรือเปล่า คนที่ทำงานเหมืองน่าจะใช่ Say you looking for job <laughs> ถามไปว่า มีอยากได้งาน What kind of job งานแบบไหนอ่ะ I need you to clear out ให้ไปทำความสะอาด Trito Oh my god อ่านยากชิบหายเลยเกมนี้แม่งชื่ออ่านยากทุกตัวเลยชิบหาย Lot of มี monster เยอะมากเลย มันน่ากลัวเหลือเกิน Do it ทำมันซะ แล้วก็ อะไรเนี่ย reward in it for you โอ้มันจะช่วยเราเป็นงานตอบแทนหรือเปล่า น่าจะใช่ I got it รับไปเลย นี่แน่ไอสัตว์ใช้งานกู เดี๋ยวมึง นี่มันสุดยอดพลังเคยเห็นไหม <laughs> โอ้ใช้กี่ทีแม่งก็สะใจบ้าไปแล้วเจคือจะสวัสดีไอ้ตาแก่นี้จะแก้ผ้าให้กูดูหรือเปล่ายี่ฮู อะไรอะ What you be looking อ๋อ what you be wanting ต้องการอะไรอ๋อต้องการจะ ฉันต้องตามหาผู้ชายคนหนึ่งที่มันเอา หินสัตว์เลี้ยงของฉันไปเลี้ยงรอเลียแต่ว่าอ๋อรอเลียทุย เหมือนกับว่าสิ่งที่เราต้องการมันหลบอยู่ในเหมืองของมันหรือเปล่า His อยู่จริงๆเหรอ <gasps> พาฉันไปเร็วต้องการจะช่วยเพชรของฉันสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่มีทางอ๋อเชี่ยแม่งเอ้ากูลืมเอาเมาส์ออกอีกแล้วชิบหายเดี๋ยวโดนด่าอีก <laughs> แม่ง โน่เว้ยไม่มีทาง ไม่เคยเห็นหน้ามึงมาก่อนเลยแล้วก็ อ้อยคิดเหรอว่าจะช่วยโดยไม่มีค่าใช้จ่าย โอ้ payment เหรอให้ฉันจ่ายเหรอ ให้จ่ายเป็น ruby สินะ โอ้ยสุดยอดเลย เอา ruby มาให้ฉันซะดีๆต้องการมันแล้วก็I can wash myself in a bath of ruby ชิบหายมึงจะอาบน้ำด้วย ruby เอาไป5อันเป็นไง อันนี้เป็นสำนวนนะ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบหัวใสหัวหมออะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ไม่ just a lucky guess อ๋อ มันบอกว่าเราโอ้ยเดาถูกเหมือนดูหมอมาเลย <laughs> ก็เดี๋ยวจะเอามาให้นะ ruby 5อันเขาบอกว่า ไอ้เนี่ยครับ do not enter เนี่ยไอ้ Mr. Pet หรือว่าเจ้าเอ้ย Mr. Rock ครับ Mr. Rock หรือว่าเจ้าสัตว์เลี้ยงของ Mr. Hero อยู่ข้างในนี่แหละฮะ จะมีใครให้กูคุยอีกไหมโอ้พอแล้วไหม ฮัลโหลโอ้เฮียแม่งคืออูฐบ้าไปแล้ว จะตามหา ruby อยู่นะจะหาได้ที่ไหน อ๋อไม่ใช่อูฐนะฉันคือม้า <laughs> อะไรวะอ๋อ horse มึงไม่ใช่อูฐเหรอ อูฐพ่อมึงสิ นี่กูหน้าตาเหมือนอูฐเหรอ ฉันอะไรเนี่ย Glorious horse horse ไม่นะมึงหน้าตาเหมือนอูฐเลย โอ้ my god I need some new โอ้อยากได้เกือกม้าใหม่นะครับ ถ้าเจ้าอยากได้รูบี้จงหาเกือกม้ามาให้ฉัน ไปเอาในที่สถานที่แห่งหนึ่ง ถ้าเราเอา เกือกม้ามาให้มัน มันก็จะเอา รูบี้หรือว่าอะไรเป็นการตอบแทนให้เราสักอย่าง เอาเราพร้อมจะลุยมานานแล้วโอ้ยเมืองนี้แม่ง yeah เมืองนี้ไม่มีอะไรอย่างนี้ขายเลยเหรอ นี่มันคืออะไร oh my god ซื้อไม่ได้ นี่มันคืออะไร What the combo ติดไฟ oh my god ไฟลุก ตอนนี้เราต้องไป 3-2 กับ 3-3 part นี้เราอาจจะจบที่ 3-2 ถึง 3-3 นะฮะ ยี่ <laughs> แม่งจะมีสักอันไหมที่กูไม่ตายนี่ นี่ไปไงครับ โอ้โห อ๋อโอ้ ระเบิดแม่งลืมอ๋อกด W แม่งเอ้ยเสียดายระเบิดไหมนี่แอะ ฮึอ๋อ อึ๊บ ไป โอ้มีที่เซฟโอ้ยฟันไม่เป็นเลยครับไม่ได้เล่นไม่กี่วันเองบ้าไปแล้ว เฮ้อจอ โฮโฮฮอจอจอจอ ไปไปตายซะ ประตูตรงนี้เปิดเราก็ต้องไปนะครับ ไม่ไปไม่ได้แล้วจังหวะนี้ เปิดให้เราขนาดนี้เอ้ย โอ้ so cute น่ารักมากเลยไปตรงนู้นนะครับ ว้า 700โคตรโหดบ้าไปแล้วอ้าว โอ้ เอาของกูแล้ว <laughs> ชิบหาย เข้าโดยที่มันลืมตัวจริงๆนะเมื่อกี้อ๋อลด10ครับไม่ตายครับโอ้จะโดนทุกดอกเลยหรือเปล่าไม่ฮะฟันได้ไหมฟันไม่ได้ ฟันไม่ได้ก็หนีไป แม่งเก็บทุกเม็ดเลยชิบหายกลัวไม่คุ้มหรือไง ไม่ใช่สินค้าลดราคานะ บ้าไปแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ตีแรงจังวะ ไปยังไงวะขึ้นไปฮึบ ระเบิดระวังเอาแม่งไม่ตายเฮ้ โฮโฮโฮชอ เรียบร้อยข้างล่างนี่กูติดแน่นั่นไง นี่เราลืมไปเลยเนี่ยว่าเรามีพลังสุดยอด ยี่ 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 เออขอสับก่อนขอสับก่อนอย่าเพิ่งตาย ไม่ตายหรอกเว้ยฮะโอ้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  โหเทพมากเลยสุดยอดเลยไม่ธรรมดา โคตรเก่ง ชมขนาดนี้ไม่โดนเขาหมั่นไส้ได้ไงบ้าไปแล้ว ฮึบ แอ ห้ากดโหวตครับโว้ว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  เย้ โอ้โห กระโดดไม่ถึงฮึบถึงแน่คราวนี้แน่ฮึบ อ่ะถึงสวรรค์ เย้ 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 ไอ้สัส โอ้ ต้องขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งฮะฮึบ อ่ะต้องทำอะไรนี่ต้องใจเย็นๆนะจะทำอะไรต้องใจเย็นๆฮอฮอ โอ้ระเบิดระเบิด ระเบิดติม แบม อ้าวแล้วทางไปมันอยู่ไหนอ๋อนั่นไง นี่ไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นเลยเหรอได้ข่าวว่าไม่กี่วันเองลืมหมดแล้วอ่ะโอ้เยี่ยเลยครับ ไปไหนนี่เฮ้ยอะ บ้าที่สุดเลย ยี่ ยี่ ไม่ตายหรอกเว้ย เมื่อไหร่เวลจะอัพครับ <laughs> อยากได้ดาบใหม่หรือไม่งั้นก็หมวกสีฟ้าแล้วฮะ <laughs> รู้สึกว่าเกมใกล้จะจบแต่ว่าจะอัพไม่หมดนะครับ มัน <laughs> เหมือนเล่นไม่จบไหมถ้าอัพไม่หมดมันก็เห็นไม่หมด อันสุดท้ายมันอาจจะเป็นหมวกคาวบอยก็ได้ครับผมอยากได้หมวกคาวบอย ด่านสุดท้ายมันด่านคาวบอยจะไปยังไงเนี่ยชิบหาย เย้ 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 โอ้ มันไปได้ไงครั้งเดียวผ่านบ้าไปแล้ว โอ้โหโอ้โหได้ B ก็ยังดีครับ <laughs> เล่นครั้งแรกๆแม่งได้ C ได้ดีแต่เราต้องไม่ลืมเอาเมาส์ออกจากจอนะครับถ้าเราไม่อยากโดนด่า เย้ไปกัดเขาจังเลยเดี๋ยวก็กลับมาด่ากูอีกทำไงเนี่ย จี้ ขึ้นไปครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปนะแป๊บหนึ่งฮึบ ลงมาแล้ว อ้าวนี่กินนิ่มเลยนะนี่ เดี๋ยวมันต้องกลับนี่อ๋อตังค์อย่างเยอะ เสียเวลา ได้ตังค์ไปก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรครับถ้าเอาไปอัพเลเวลหรือว่าเอาไปอัพอาวุธนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง Mine ตรงนี้เป็นเหมืองนะครับ Miner นี่ผมหาคำแปลที่มันไม่ใช่นักขุดเหมือง ไม่ได้แล้วมันหาอะไรที่มันดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว ที่จริงมันก็ จ้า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 มันก็คือนักขุดเหมืองนะครับทำงานเกี่ยวกับเหมือง ยี่ ฮึบ อ๋อ อ๋อไม่เห็นโอ้อย่างนี้เลย เย้ <laughs> อย่ากูลอยแล้วริ้วฟิวแล้วล่องลงไปเลยชิบหาย ปุ๊บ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 โอ้ยยังกับมีคอปเตอร์ไม้ไผ่โดเรมอนหรือเปล่านี่ ผมว่านี่มันยิ่งกว่าโดเรมอนนะครับโดเรมอนแม่งยังต้องใช้ของวิเศษยีราฟผมนี่แม่งทำได้ทุกอย่างเลยไม่ต้องพึ่งพาอะไรใครเลยนะครับ เย่ ค่อยๆไป ค่อยๆไปมันจะ safe กว่าฮึบแอะ โอ้โห โอ้โหเกือบเอ้า ไอ้ห่า ก็จะรอดอยู่แล้วนะเอ้าทีนี้แม่งเล่นแบบไม่ safe ไม่ได้แล้วจริงๆเฮ้ยชา ฮึบขึ้นไป อ้อฮึบโอ้โหแม่งโคตรเท่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้พลังโอ้โอ้โอ้ก็ ไม่ใช้แล้วกูใช้ตัวนั้นก็ได้ว้าว <laughs> Amazing Amazing อ๋อเอ้า เฮียระเบิดอัดหน้าแม่ง นี่น่ะ ฮึบ ฮึบ ลงไปครับ วันนี้เล่นแป๊บเดียวจะครบ5แล้วนะฮะสุดยอดเลยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย ฮึบ ไปต่อเฮ้ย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 เกือบโดนแล้วไปเลยโอ้โหตรงนี้แม่งไม่ธรรมดานั่นนี่อ่ะ เหมือนว่าเราต้องลงไปตั้งลำก่อนหรือเปล่านี่ไงเย่มีอะไรยากเกินความสาม <laughs> โอ้ <laughs> เป็นการหัวเราะ ที่สร้างสมาธิได้อย่างดีบ้าหรือเปล่าใครเขาหัวเราะแบบนี้วะ ไปเลยยีราฟแบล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  สังเกตเห็นว่ามันจะมีน้ำลายด้วยนะครับเป็นยีราฟอ๋อนี่ไงครับรองเท้าม้า มันไม่ใช่เกือกม้าเหรอฮอตชูเนี่ยกูอุตส่าห์แปลเป็นเกือกม้าแม่งเป็นรองเท้าขึ้นมาจริงๆเลยฮะ ยี ยีโอ้โห โอ้โอ้โอ้ เก็บก่อนนะครับไม่เก็บเดี๋ยวเปลืองฮะไม่ใช่อะไรหรอก อย่า ตึงตังไปซื้อมาใหม่ผมว่าสู้กับบอสแม่งต้องใช้ระเบิดเยอะแน่ ลืมไปเลยนะครับว่ามีวิชานี้ <laughs> บอสมึงโดนกูยิงไส้แตกแน่ ยี่ไปเลย F อีกแล้วนะครับโอ้ยทำไมแม่งเวลาได้ F ตลอดเลยวะ ผมก็ว่าผมเล่นเร็วแล้วนะ ไปที่เมืองเอารองเท้าไปให้มา ลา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  เฮ้ย นายอำเภอ ฉันจัดการไอ้ monster ในที่นี้ <laughs> ได้ตามที่นายขอแล้วนะ โอ้นั่นมันสุดยอดมากเลยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เมืองนี้ยินดีต้อนรับนายตลอดเวลาเลยนี่ไงเรือนรางวัล500 coin โอ้ขอบคุณมาก ให้กู500 coin ให้500 coin เหรอ ทำไมอ่ะอยากได้ ruby ไม่อยากได้ coin ว่าแล้วเดี๋ยวนักโทษแม่งต้องมีบทดีนะเมื่อกี้ไม่ได้คุย ไอ้หวัดดีเด็กน้อย ต้องช่วยฉันออกไปนะฉันมันคนบริสุทธิ์ innocent เลยทีเดียวนะฮะแต่ว่า ทำไมนายอำเภอไม่ปล่อยนายออกไปล่ะ นายอำเภอ คิดว่าเขาเห็นฉันดูทำอะไรวะฮะ แต่ว่าฉันไม่ได้ทำนะ อ๋อเหมือนกับว่ามันฉันมีฝาแฝดน่ะ ก็เลยนายอำเภอก็เลยเข้าใจผิดนึกว่ามันทำกูว่าไม่ใช่ นายมีฝาแฝดงั้นเหรออ๋อใช่แล้วนายพูดอย่างนั้นแหละถูกต้องละ ไดนาไมต์ ให้กูเอาไดนาไมต์มาเหรอ มันมีไดนาไมต์อยู่ใน ทะเลทรายใกล้ๆ My old hideout ที่ซ่อนเหรอ เอามันมาแล้วก็ มาช่วยฉันระเบิดฉันออกไปจากที่นี่ทีนะ เอาไปเลยฮอตชูมึงอ่ะ อ๋อขอบคุณมากทีนี้แหละ ฉันจะบิน ด้วยความยินดีเลยอูฐอ่ะฉันหมายถึงม้าน่ะ นี่ไงสิ่งที่นายขอ now for you a brand new hair dye I only use it ไอ้สัตว์ใช้ไปตั้ง18ครั้งแล้วยังจะให้กูอีก อะไรอะแว็กมั้งแว็กทำผมหรือไม่งั้นก็สเปรย์ฉีดผมเนี่ยโอ้ขอบคุณมากโอ้ไม่ต้องพูดมากหรอกนะฉันมีอีกอันนึงอ่ะ <laughs> อ๋อ I own you one we good oh we good now thought we good take care bro อะไรของมันครับ มันบ้าไปแล้วหรือเปล่า ได้ new hair dryer ใช้ไงอ่ะ แบร กูนึกว่ามันจะให้กูนึกอ่ะ โทษทีนะครับผมนึกว่ามันจะให้ รูบี้ซะอีกแม่งไม่ให้ ให้ ที่ทำผมเรามาเชยเลย ตอนนี้มีที่เดียวนะครับ เราจะกลับไปลุยกับ 3.4 กันต่อดีกว่าเวลาเหลือเยอะนะวันนี้เวลามีเยอะนะไม่ใช่เวลามีเยอะหรอกด่านแม่งสั้น <laughs> โอ้โหข้างหลังยังตายเอาระเบิดไปกิน โอ้ โอ้ เดี๋ยวแฮ่เก็บให้ครบนะฮะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหระเบิด2อันบ้าไปแล้ว นี่มันสวรรค์ โอ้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  เย่ โอ้ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิโออะไรวะ บ้าไปแล้ว มีความรู้สึกว่าด่านนี้มันยากไหมฮะโอ้ นี่นะ โอ้ ยิงแล้วแม่งกระโดดได้ครับแต่กระโดดตอนยิงไม่ได้กระโดดก่อนยิงไม่ได้แต่พอยิงแล้วกระโดดได้โอ้ ฮึบ ฮชชชชอ้าว ระเบิด รู้สึกว่าช่วงนี้ใช้ระเบิดเปิงมะเปิงนะโอ้ รู้สึกว่าช่วงนี้ใช้ระเบิดเปลืองมากเลยนะครับหลังจากที่รู้ว่ามันซื้อได้ที่จริงก็รู้ว่ามันซื้อได้อะแต่ไม่ค่อยได้ซื้อพอเราซื้อมาใช้เท่านั้นแหละฮะ แม่งใช้เปลืองชิบหายบ้าไปแล้ว จ้าชา โอ้เมื่อไรเวลจะอ่ะโอ้โอ้ อีกนิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยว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 อย่าออกมาดิออก อ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะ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  มาฮึบได้เวลาวิ่งแล้ว ว้าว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  โอ้แม่ง ผ่านไป จึงหนึ่งอยู่เลย เป็นไง อ๋ออ๋อโอ้โอ้โอ้โดนก็โอ้ เปลืองยากูไปเนี่ยชิบหายฮึบ โอ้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  ระเบิดซะยังกับหนังสงครามชิบหายฮึบฮึบอ้าวอ้าวอ้าวล่วง ฮึบ ฮึบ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  ฮึดฮัดเฮอ ลงไปลงไปแน่ มีความรู้สึกว่าใช้ยีราฟไปครั้งสองครั้งเองหรือเปล่าด่านนี้ใช้ยีราฟไปน้อยมากเลย ฮึบ เจ้าชอชอชอสองตัวเนี้ยฆ่าตายแล้ว level up นะพูดอะไรไม่เคยผิด หูเอานี้ก่อนละกันครับ เดี๋ยวมันน้อยใจหมวกสีฟ้า ยิง ยิงไม่ได้โอ้ เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว เย้ โอ้ตรงนี้ยากนะเนี่ย อ๋อ แม่งหลับตาแป๊บเดียวแม่งเดินตกลงไปแล้วครับ โอ้เย้ <laughs> ชอบจังเลยฮะเอาอย่าเปลี่ยนที่อย่าเปลี่ยนที่นะอย่าเปลี่ยนซี่ เอาชิบหายแล้วอ๋อ เราฟันลูกกระสุนได้ไหมเนี่ยอยากลองโอ้เดี๋ยวตกไม่เอาดีกว่าไม่อยากลองละ ฮึบ ฮึบน่าได้ใช้แล้วครับหลังจากที่เพิ่งพูดถึงเมื่อกี้นะฮะ ฮึบ ฮึบ ตกอ๋อ ฮัลโหล <laughs> เอ้าทำไมไม่กระโดดล่ะลูก ไป เราไปจัดการ เอ้าเฮ้ยทำไมแม่งขึ้นเลย แน่โอ้โหแม่งมาขัดจังหวะการยิงพลังสุดยอดของเราเอาระเบิดไปกินเลยฮะ yeah รู้สึกว่าโกงไหมครับผมมีความรู้สึกว่าผมโกงมันมากเลย ป้า แน่ยีราฟสับคันโยกโอ้กัดปากตัวเองทั้งกึบเลยอ้า โอ้โห เป็นการเสียสละชีวิตโดย ไม่ค่อยจะมีค่าเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ค่อยจะคุ้มค่าเท่าไหร่ ฮึบโอ้โห วิ่งฉลุยแล้วไม่โดนตีด้วย มีเงินตั้ง1,000แต่ไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไร TNT นี่คือ Dynamite กิน ลูกอมรสช็อกโกแลต ไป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  go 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 ฮึบโอ้โห โอ้โห ยี ยี ไปครับเรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจีน <gasps> โอ้เกรด B ก็ยังดีวะแม่งติด F มาตัวหนึ่งบ้าไปแล้ว โอเคครับผมอีก2ด่านก็จบแล้วฮะ อันนี้ 3-4 รูบี้ตอนนี้มี4อัน ซึ่งเราต้องหา5อันไปให้ไอ้ลุงนั่นมัน แช่น้ำรูบี้ พูดไงดีแม่งจะเอารูบี้ไปอาบอ่ะบ้าไปแล้วนอนเหมือนนอนแช่น้ำนมฮะแล้วมันนอนแช่รูบี้แทน โคตรรวยบ้าไปแล้วซึ่งถ้าเราหาครบ5อันเนี่ย เขาจะเปิดเหมืองให้เราครับเปิดเหมืองให้เราไปตามหามิสเตอร์ร็อกของเราซึ่งผมคิดว่าน่าจะได้ปะทะกับไอ้มิสเตอร์บีข้างในนั่นแหละแล้วก็ระเบิดเหลืออันเดียวด้วยประเด็นเดี๋ยวคงต้องไปซื้อเพิ่มว่าเราไปเลยแล้วกันฮะ shop กด S นะ ยานี่ซื้อไปสัก10อันก็คงไม่เท่าไหร่ไม่เปลือง800เลยเนี่ยครับ โอ้โหเงินที่สั่งสมมาตลอดชีวิต เป็นไงครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกัน เป็นที่อะไรเนี่ยพูดจบไม่ได้ทุกทีเลยเกมนี้เนี่ยโอเคครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะก็ part หน้าก็น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วมั้งสำหรับเกมนี้นะซึ่งก็ยาวนานอยู่นะยาวนานเพราะผมไม่ได้เล่นเนี่ย <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับวันนี้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ค่อยเจอกันครับบ๊ายบาย